สวัสดีครับผมในนามของช่องดีๆมีสาระพาพี่น้องทั้งหลายมา ทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเกี่ยวกับการเมืองภาคประชาชนนะครับหรือการเมืองการปกครองนั่นเองนะครับ ก็เป็นที่ทราบดีว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารพ้นจากความเป็น นายกรัฐมนตรีและให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากการเป็นคณะรัฐมนตรีมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปขณะนี้อยู่ในสถานะเป็น รัฐบาลรักษาการนะครับนั่นก็คือมาดูว่า เมื่อไม่มีนายกรัฐมนตรีเช่นนี้จะไปต่ออย่างไรนะครับ ครับขณะนี้เราไม่มีนายกรัฐมนตรีมีเพียงนายกรัฐมนตรีรักษาการนั้นก็คือ ตัวหลักก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับ ในขณะที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีเช่นนี้ทำอย่างไรต่อนั้นก็คือสรรหาบุคคลเพื่อมาเป็นแคนดิเดตในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ ดังนั้นแล้วมาดูภาพรวมในขณะนี้ว่าในสภามีสสอยู่กี่คนในขณะนี้มาดูปัจจุบันนี้ก่อนนะครับว่ามีสสอยู่กี่คนนะครับมาดูในสภานั้นมีสสทั้งหมด ขณะนี้สี่ร้อยเก้าสิบสองคนนะครับ มาดูฝั่งรัฐบาลฝั่งรัฐบาลก็เป็นพรรคร่วมนะครับหลายพรรค ซึ่งผมจะอ่านให้ดูว่ามีจำนวนกี่พรรคทีหลัง รัฐบาลขณะนี้มีสองร้อยห้าสิบสามเสียงนะครับส่วน ฝั่งฝ่ายค้านก็มีสองร้อยสามสิบเก้าเสียงนะครับดังนั้นหลักๆแล้วมีพรรคการเมืองที่กำลังวิ่งเต้นเพื่อช่วงชิงหรือแข่งขันจัดตั้งรัฐบาลสู้กับพรรคเพื่อไทยนั้นก็คือพรรคภูมิใจไทยนะครับ พรรคภูมิใจไทยนั้นมีคะแนนเสียงในตัวเองที่กำคะแนนเสียงอยู่เพียงหกสิบเก้าเสียงเท่านั้นเองนะครับถามว่าจะเอาเสียงคะแนนเสียงที่ไหนมาเพียงพอกับการจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือจะมีพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดนั้นคือหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วจะเอาจากไหนอีกนะครับจะพลิกเกมจะเอาพรรคฝั่งฝ่ายค้านนี้ไปเป็นรัฐบาลก็จะมี พลังประชารัฐอีกยี่สิบเสียงและพรรคไทยสร้างไทยอีกหกเสียงแล้วก็ พรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งเสียงรวมไปแล้วสองร้อยสามสิบเก้าเสียงเพราะฉะนั้นถามว่า พรรคภูมิใจไทยจะพลิกเกมเอาฝั่งฝ่ายค้านนี้ จัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่และจะต้องหาคะแนนเสียงเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังดีลลับอยู่กับพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงมากที่สุดนะครับและในขณะเดียวกันก็จะต้องวิ่งดีลกับหลายๆพรรคเพื่อรวบรวมคะแนนมาให้เพียงพอบอกว่ามีเป้าหมายที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยคะแนนเสียง สองร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนเสียงนั้น เป็นอย่างไรมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนขณะนี้เราทราบแล้วว่า ในสภามีมีสภาทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสอง ฝั่งรัฐบาลก็ สองร้อยห้าสิบสาม และฝั่งฝ่ายค้าน สองร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมจะพาพี่น้องทั้งหลายมาทำความเข้าใจเพิ่มอีกระดับหนึ่งนั้นก็คือในกรณีที่ พรรคภูมิใจไทยคาดหวังว่าจะหาคะแนนเสียงให้ได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนเสียงในขณะนี้มี การดีลลับกับพรรคประชาชนนั้นก็คือพรรคประชาชนในขณะนี้เป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงมากที่สุดนั้นก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียงนะครับรวมกับพรรคภูมิใจไทยเป็นอันดับสามนะครับเป็นพรรคการเมืองอันดับสามนั้นก็คือ หกสิบเก้า เสียงรวมกันแล้วก็ได้ สองร้อยสิบสอง เสียงนะครับ ในกรณีดังกล่าวนี้การดีลลับกับ พรรคประชาชนเช่นนี้โดยมีข้อ ความเห็นที่ตรงกันก็คือเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจขึ้นมา มีวาระการดำรงตำแหน่งจำกัดเพียงสี่เดือนนับตั้งแต่ วันที่แถลงนโยบายต่อสภาโดยมีภารกิจร่วมกันคือการจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับนี่คือข้อตกลงดีลลับเป็นเบื้องต้นเพราะฉะนั้นขณะนี้ พรรคภูมิใจไทยมีคะแนนอยู่ในมือถ้าถ้าตกลงตามนี้นะครับร่วมมือกับพรรคประชาชนก็จะมีคะแนนในขณะนี้ ก็สองร้อย สองร้อยสิบสองเสียงนะครับ มาอัปเดตอีกระดับหนึ่งนั้นก็คือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน ซึ่งจะไม่ยังไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องความเป็นไปได้ในกรณีที่พรรคประชาชนมีเงื่อนไขอยู่สามข้อผมจะไม่เอามาอธิบายตรงนี้เอาเป็นว่าขณะนี้สองพรรคนี้มีความเห็นตรงกันแล้วหนึ่งข้อนะครับ ดังนั้นเงื่อนไขอื่นจะจะยังไม่อธิบายถือว่าขณะนี้ภูมิใจไทยมีคะแนนเสียงรวมกันสองพรรคก็คือสองร้อยสิบสองเสียง ครับเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วผมจะพาพี่น้องทั้งหลายมาทำความเข้าใจเพิ่มอีก step หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่ภูมิใจไทยจะจัดตั้งรัฐบาลได้นั้นจะต้องมีคะแนนเสียง มากกว่ากึ่งหนึ่งนะครับของสสที่มีอยู่ในสภาสสที่มีอยู่ในสภาขณะนี้ สี่ร้อยเก้าสิบสอง เสียงเพราะฉะนั้นกึ่งหนึ่งจะต้องพรรคภูมิใจไทยจะต้องรวบรวมคะแนนเสียงให้ได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงนะครับเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยขณะนี้มี สองร้อยสิบสอง เสียงจะหาคะแนนเสียงจากไหนมาเพิ่มให้ครบ อ่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงนะครับ นะครับนี้คือที่มาที่ไปเมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว พี่น้องทั้งหลายก็จะตั้งคำถามไปพร้อมกันแล้วก็ไปมาวิเคราะห์ไปด้วยกันว่า ทั้งสองพรรคนี้จะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่นะครับในกรณีที่พรรคภูมิใจไทย ช่วงชิงหรือแข่งจัดรัฐบาลแข่งกับพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนดังนั้นหลังจากนี้เมื่อเราทราบข้อมูลในเบื้องต้นแล้วเรามาวิเคราะห์ต่อไปว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน และในขณะเดียวกันนี้ นายกรัฐมนตรีรักษาการหรือพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ขณะนี้ยังจะต้องดำเนินการต่อไปในกรณีที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นี้จะมีแนวโน้มหรือว่ามีโอกาสที่จะยุบสภาหรือไม่ ก็มีคำถามต่อไปว่า นายกรัฐมนตรีรักษาการมีอำนาจในการยุบสภาหรือไม่ไอ้นี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีและวิเคราะห์ไปด้วยกันกับพี่น้องเพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องทั้งหลายมาถึงจุดนี้มองเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับครับผมพาพี่น้องทั้งหลายมาเรียนรู้และทำความเข้าใจการ บ้านการเมืองในรูปแบบของ การเมืองภาคประชาชนหรือการเมืองแบบบ้านๆนะครับต่อไปเรามาดูว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะสองร้อยสาม สองร้อยห้าสิบสามเสียงนั้นมีพรรคอะไรบ้างเพราะฉะนั้นต่อไปนี้พี่น้องทั้งหลายจะได้จับตามองว่า พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนี้มีพรรคไหนบ้างที่จะหลุดไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยมีพรรคไหนมั่งที่จะสลับขั้วจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่พรรคภูมิใจไทยบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในจำนวนสองร้อยห้าสิบสามเสียงนี้มีกี่พรรคมาดูกันนะครับผมจะดูพรรคเพื่อไทยนั้นนะอันดับแรกพรรคเพื่อไทยมีจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเสียง พรรครวมไทยสร้างชาติสามสิบหกเสียง พรรคกล้าธรรมยี่สิบห้าเสียง พรรคประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าเสียง พรรคชาติไทยพัฒนาสิบเสียง พรรคประชาชาติเก้าเสียง พรรคชาติพัฒนาสามเสียง พรรคไทยร่วมรวมพลังสองเสียง พรรคเสรีรวมไทยหนึ่งเสียง นะครับ พรรคประชาธิปไตยใหม่หนึ่งเสียงพรรคไทยก้าวหน้าหนึ่งเสียงรวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสาม เสียงนี่คือพรรคฝ่ายรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลทีนี้พรรคทั้งหมดนี้ผมไม่ได้นับว่าจำนวนมีกี่พรรคพี่น้องนับเอาเองก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นมาจับตาดูต่อไปว่ามีพรรคไหนบ้างที่หลุดออกไปจากพรรค ร่วมรัฐบาลบ้างมีใครสลับขั้วไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงตรงนี้พี่น้องทั้งหลายก็จะมองเห็นภาพรวมว่านี่คือที่มาที่ไปซึ่งผมพยายามเรียงลำดับให้ มองเห็นภาพรวมแบบบ้านๆหรือการเมืองภาคประชาชนแบบบ้านๆนั่นเองสำหรับพรรคไหนที่จะหลุดออกไปนั้นที่เขาเรียกว่าสสงูเห่าจาก จากพรรคฝ่ายรัฐบาลไปอยู่พรรคฝ่ายค้านนั้นพี่น้องจับตาดูต่อไปนะครับนี่คือเกมการเมืองที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ มาดูพรรคฝ่ายค้านบ้างว่ามีกี่พรรคนะครับนั่นก็คือห้าพรรคร่วมพรรคฝ่ายค้าน รวมคะแนนเสียงทั้งหมดสองร้อยสามสิบเก้าเสียงประกอบด้วยพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงมากที่สุดหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียง พรรคภูมิใจไทยหกสิบเก้าเสียง พรรคพลังประชารัฐยี่สิบเสียง พรรคไทยสร้างไทยหกเสียงและพรรค เป็นธรรมหนึ่งเสียงนะครับนี่คือพรรคฝ่ายค้านในขณะนี้รวมคะแนนทั้งหมดสองร้อยสามสิบเก้าเสียงนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ที่ดีลับที่จะจัดตั้งรัฐบาลจะต้องรวมคะแนนให้ได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงนั้นขณะนี้ภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนมีอยู่แล้วสองร้อยสิบสองเสียงและจะเอาเสียงจากที่ไหนอีกให้ครบสองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงนะครับ ครับสถานการณ์ในขณะนี้ตามที่ติดตามข่าวทุกช่องทุกสำนักต่างก็วิเคราะห์ออกมาต่างๆนานานะครับ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมพาพี่น้องมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับ ว่าเราจะวิเคราะห์อย่างไรต่อนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฟังข่าวนั้นจะทำให้พี่น้องได้สับสนเมื่อพี่น้องมาถึงตรงนี้พี่น้องก็จะมองภาพรวมของพี่น้องเองในสายตาในความรู้สึกของพี่น้องเอง ว่าพรรคภูมิใจไทยจะเอารวบรวมคะแนนจากไหนให้ได้ ถึงสองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงนะครับตามที่ข่าวออกมาหลายๆช่องหลายๆสื่อหลายๆสำนักบอกว่าภูมิใจไทยรวบรวมมาได้แล้วสองร้อยแปดสิบเสียง อันนั้นเท็จจริงประการใดนี่ไม่ทราบแต่พี่น้องทราบแล้วว่าขณะนี้ภูมิใจไทยมีคะแนนเสียงในมือแค่นี้นะครับหรือสามารถนำพรรคฝ่ายค้านทั้งสองร้อยสามสิบเก้าเสียงเนี่ยเป็นฝั่งรัฐบาลและจะหาเพิ่มอีกนิดหน่อยให้ครบ สองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงก็เป็นได้นะนั้นแล้วภูมิใจไทยเพียงหาเพิ่มอีกแปดเสียงก็จะได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงก็อาจจะมีงูเห่าเพิ่มขึ้นอีกได้ถึงสองร้อยแปดสิบเสียงอย่างที่ ข่าวหลายสำนักออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีดังกล่าวนี้ก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนั้นก็คือจัดตั้งคงอยู่โดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นคือพรรคร่วมรัฐบาลแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีการไหลเลื่อนออกมาหรือก็งูเห่าที่ออกมาจากฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลก็มาสมทบกับพรรคภูมิใจไทยให้ได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงขึ้นไปที่บอกว่าสองร้อยแปดสิบเสียงนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับดังนั้นอยากทราบว่าพรรคไหนที่จะเป็นงูเห่าที่คลานออกมาจากพรรคเพื่อไทยหรือพรรคร่วมรัฐบาลบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องมาถึงตรงนี้มองในภาพรวมออกเช่นนี้แล้วก็จะมองออกว่ามีพรรคไหนมั่งที่หลุดออกมาจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ครับในกรณีที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นั้นก็คือทางตันที่จะต้องหาทางออกร่วมกันของรัฐสภา คำถามต่อไปว่า รัฐบาลรักษาการมีอำนาจยุบสภาหรือไม่นะครับอันนี้ การเมืองแบบบ้านๆอย่างเรานี่ก็ไม่อยากเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดนะครับแต่ความรู้สึกส่วนตัวผมแล้วนะครับ รัฐบาลรักษาการก็จะไม่มีอำนาจในการกำหนดนโยบายหลักๆสำคัญสำคัญอย่างเช่นสนธิสัญญาการยุบสภาหรือว่านโยบายสำคัญเกี่ยวกับนโยบายแล้วก็ไม่มีอำนาจตรงนั้นอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมแต่อย่างศาสตราจารย์ผู้มีประสบการณ์สูงอย่างนายวิษณุกล่าวเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า นายกรัฐมนตรีรักษาการมีอำนาจยุบสภานี้อาจมีอำนาจยุบสภาเอางี้ดีกว่านะครับแต่ผมส่วนตัวแล้วผมว่าไม่มีอำนาจยุบสภานะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่นายกรัฐมนตรีรักษาการไม่มีอำนาจยุบสภาก็จะรักษาการอย่างนี้ต่อไปจนครบเทอม เป็นไปได้หรือไม่นะครับพี่น้องเรามาคิดด้วยกันเพราะฉะนั้นการที่อยู่ใน ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการนี้ก็เป็นการดึงเกมของการเป็นรัฐบาลอยู่นั่นเองนะครับ แล้วผมพาพี่น้องทั้งหลายมา ทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ ที่ผ่านมารัฐบาลพรรคเพื่อไทยนี้คะแนนเป็นยังไงมั่งความเชื่อถือความศรัทธา ไว้วางใจจากประชาชนลดน้อยถอยลงหรือว่าเพิ่มขึ้นมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับถ้ามากขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ามากขึ้นแสดงว่าคะแนนนิยมที่พรรคเพื่อไทยได้จากประชาชนนี้ก็มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะยุบสภาแล้วได้กลับมาจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งก็มีสูง แต่ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาไม่เข้าตาประชาชน ไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนวิกฤตศรัทธาไม่ได้รับความศรัทธาเชื่อถือไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนนั่นเองเพราะฉะนั้นคะแนนตรงนี้เขาเรียกว่าคะแนนความเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อพรรคเพื่อไทยนั้นก็ลดน้อยถอยลงก็ถามว่า รัฐบาลรักษาการนี้จะยอมยุบสภาเพื่อให้ตัวเอง ตกไปในที่ที่ไม่ควรจะเป็นไหม ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นนี่คือเกมการเมืองที่จะดึงเกมของตัวเองอยู่ต่อไปในตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีรักษาการเพราะฉะนั้นถ้ายุบสภาขึ้นมาเมื่อไหร่ก็มีพรรคการเมืองอื่นขึ้นมาเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอนเพราะขณะนี้พรรคเพื่อไทยก็เรียกว่าวิกฤตศรัทธาตั้งแต่รับตำแหน่งหน้าที่นายกรัฐมนตรีมารวมถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากความเป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งคณะด้วยนั้นคือคะแนนได้ตกต่ำไปหมดแล้วแทบจะไม่หลงเหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นการที่จะเลือกยุบสภานั้นไม่มีอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะคงไว้ซึ่งรัฐบาลรักษาการเช่นนี้มีสูงเพื่อรักษาการไปในลักษณะนี้ ให้ครบเทอมนั่นเองแต่การที่จะได้รับความกดดันจากหลายๆทางทั้งจากประชาชนภาคประชาชนภาค พรรคร่วมรัฐบาลหรือภาคหลายส่วนหรือพรรคฝ่ายค้าน ก็มีสูงเพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้ผมก็ให้พี่น้องทั้งหลายเข้าใจว่านี่คือเกมการเมืองของรัฐบาลที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้นั่นเองนะครับ